สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้อยู่ในโหมดของลิซ่านะครับเสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับการครบรอบวันเกิดของลิซ่านะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้ปีนี้อายุของลิซ่าก็ ยี่สิบห้า ปีโดยประมาณแล้วและก็เป็นปีที่ลิซ่าค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวมากมายเข้ามานะครับตารางงานที่อัดแน่นมากขึ้นรวมถึงอัลบั้มของเธอที่โจรทะยานทั้งมันนี่และก็ลลิสาเนี่ยต่างเป็นเพลงฮิตในทุกๆชาร์ตเราพูดคุยถึงวันเกิดของเธอนะครับว่ากิจกรรมเป็นไปอย่างไรในแง่ของสมาชิกร่วมวงนะครับไม่ว่าจะเป็นเจนนี่จีซูโรเซ่ปีนี้แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พวกเธอก็ออกมาอวยพรลิซ่าไม่ว่าจะเป็นเจนนี่ที่ออกมาอัพ ไอ จี Story ครับบอกว่าสุขสันต์วันเกิดกับลิซ่าพร้อมกับภาพนี้ฮะในขณะเดียวกันครับพี่จีซูครับออกมาสุขสันต์วันเกิดลิซ่าเหมือนกันครับนี่ฮะบอกรักมากรูปคู่นะฮะรวมถึงโรเซ่ครับนี่ฮะเป็นภาพที่สุดแสนจะอบอุ่นก็ออกมาอวยพรวันเกิดให้กับลิซ่าด้วยเช่นกันในแง่ของแฟนๆทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของพวกเขานะครับทั้งทำกิจกรรมต่างๆมากมายรวมไปถึงเนี่ยลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์นะครับก็มีการแจกลูกชิ้นกันแบบฟรีๆเพราะว่าลิซ่านี่โอ้โหปลุกกระแสลูกชิ้นยืนกินเพราะว่าลิซ่าเคยพูดถึงนะครับความทรงจำที่เธอไปกินลูกชิ้นที่บุรีรัมย์นะครับก็เลยทำให้เกิดแบบว่ากระแสลูกชิ้นยืนกินเนี่ยบูมมากๆนะเศรษฐกิจก็ดีไม่ใช่แค่เหล่าแม่ค้านะครับทางด้านราชการเอกชนต่างให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้หนึ่งในแม่ค้าเขาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นวันที่มีความสุขและก็ดีใจมากที่ได้ร่วมฉลองวันเกิดของลิซ่าแม่ค้าทุกคนตั้งใจที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นก็ขอให้ลิซ่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปัจจุบันนี้โอ้โหยอดของแม่ค้าเขาก็ถล่มทลายเป็นร้อยสาขาแล้วแล้วก็ร่วมเป่าเค้กนะครับเพื่อเฉลิมฉลองให้กับลิซ่าด้วยนี่ฮะแฟนๆเนืองแน่นกันเลยทีเดียวโอ้ผมเห็นอะไรผมเห็นถึง power ในตัวของลิซ่าที่มันแผ่ขยายไปได้ขนาดนี้กลายเป็นคนของประชาชนทุกภาคส่วนจริงๆทีนี้ในแง่ของลิซ่าเองนะครับเธอก็ได้ร่วมฉลองวันเกิดกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของเธอนี่ฮะลิซ่ามาด้วยชุดสุดสวยสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าปังกว่าใครในงานนี่เพราะว่าเป็นวันเกิดของเธอนี่ฮะถ่ายคู่กับฉากหลังหมายเลขยี่สิบห้าก็คืออายุของเธอในปีนี้ก็มีภาพร่วมกับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนี่ฮะอบอุ่นครับ My Family ครอบครัวที่มีความสุขธีมก็โอ้โหสดใสลิซ่าบอกว่าปีนี้ฉันมีความสุขมากฉันได้ใช้ช่วงเวลาในวันเกิดร่วมกับครอบครัวและเพื่อนๆของฉันขอบคุณที่ทำให้วันเกิดปีนี้ของฉันมันพิเศษนะครับเนี่ยแล้วภาพที่ผมดูแล้วซึ้งใจที่สุดนะพูดไปก็ยังน้ำตาจะไหลนี่ฮะลิซ่าถ่ายกับคุณยายคุณยายก็ดูมีความสุขมากแล้วก็ดูสุขภาพแข็งแรงมากถือว่าอบอุ่นนะครับในแง่ของเพื่อนก็ร่วมเฉลิมฉลองให้กับลิซ่าเต็มที่นะคุณเดียน่าเขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะนอกเหนือไปจากนั้นนะฮะสื่อต่างประเทศอย่างสื่อเกาหลีก็รายงานบอกว่าลิซ่าBlackpinkมาด้วยความสวยระเบิดในวันเกิดของเธอนะครับโดยบอกว่าลิซ่านั้นปล่อยรูปร่วมกันกับเพื่อนแล้วก็ปล่อยชุดสีฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มเสน่ห์ด้วยสีหน้าที่น่ารักแล้วก็เรียวขาของเธอมันทำให้เธอมีเสน่ห์อย่างมากนะครับนี่เกาหลีออกมาชื่นชมด้วยครับว่าชุดของเธอนั้นสวยระเบิดจริงๆนี่แหละครับก็คือภาพรวมของ งานการครบรอบวันเกิดของลิซ่านะครับถือว่าประทับใจกันไปตามๆกันสำหรับแฟนๆของเรานั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันนะครับก็ขอให้ลิซ่านั้นสุขภาพแข็งแรงและก็ประสบความสำเร็จแบบยิ่งๆขึ้นไปดังอยู่แล้วก็ขอให้ดังกว่านี้ระเบิดกว่านี้นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากไปแล้วนะครับสวัสดีครับ